สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี Fanpage นะคะของเซลล์ saryisuzu ค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับที่ศูนย์อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้สาก็อยู่กันบริเวณหน้าโชว์รูมเนาะอาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าโชว์รูมเราอยู่ติดถนนเมนของตัว อำเภอเมืองนะคะตำบลบางเดื่อนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะสาก็มากับรถนี้ ตอนเดียวนะคะ สีเทาโอเพกนะคะ เทาใหม่ล่าสุด หรือที่เรารู้จักกันวันเทาแรมโบนั่นเองนะคะ วันนี้เขามาแบบแต่งหล่อเรียบร้อยแล้วใครที่แบบว่าติดตามไลฟ์เมื่อวานนะคะ เมื่อวานจะเห็นเลยว่า เขาจะมาแบบเดิมๆนะคะ ซึ่งเดิมๆสาก็จัดโปรโมชั่นให้อีกแบบนึง แต่วันนี้นะคะมาพร้อมกับแต่งแม็กหล่อให้แล้วก็มาอีกโปรโมชั่นหนึ่งนั่นเองนะคะเอาล่ะนะคะ วันนี้ก็จริงๆมีมาโชว์2รุ่นด้วยกันนะคะ มีทั้งรุ่นตอนเดียวนะคะ แล้วก็4ประตูนะคะ รุ่น LDA มาให้เขาเรียกว่าวันนี้มีโปรมาให้ทั้ง2รุ่นเลยนะ ก็คือรุ่นตอนเดียวและรุ่น4ประตูนะคะ เป็นรุ่น standard นะคะ รุ่น standard ตัวเตี้ยเหมือนกันทั้ง2รุ่นเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เขาเรียกว่ามาเร็วกว่าปกตินิดนึงนะคะ ดังนั้นก็เลยจะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าได้ยินกันไหมเอ่ยนะคะ ได้ยินกันไหมเดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นตอนเดียวนะคะ เครื่อง 3,000 ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 สีเหมือนเดิมนะคะ ก็มีสีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาโอเพกตัวใหม่ล่าสุดนะคะ หรือว่าเทาแรมโบนั่นเองนะ ขอกลับกล้องละกันนะคะ จะได้พูดใกล้ๆกล้องเดี๋ยวเผื่อไม่ได้ยินเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาสีขาวนะคะอยู่ที่595นะคะ ก็คือ 595,000 บาทนะคะ และส่วนสีเทาแรมโบนะคะ อยู่ที่ 602,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นหล่อๆ พร้อมแม็กให้เนี่ย ดาวอยู่ที่ 23,000 นะคะ 23,900 นะคะ ได้แม็กไปเลย แม็กขอบ 18 นะคะ เปลี่ยนแม็กให้ใหม่ ซึ่งสามารถเลือกขนาด ไซส์ยางได้นะคะ แล้วก็เลือกลายแม็กได้เลยว่าจะเอาเป็นลายไหนนะคะ เดี๋ยวสาพาชมตัวด้านหน้าก่อนนะ เพราะว่าอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หล่อมากนะคะ กระจังหน้านะคะของตอนเดียวเราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เป็นแบบ two-tone นะคะ สีเทาดำแบบนี้นะคะ แล้วก็โลโก้อีซูนะคะ ด้านหน้านี่นะคะ แบบรังผึ้งใหม่ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflect นะคะ ตอนนี้นะคะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าลายอะไรนะลาย RE ลาย RE นะคะ RE หรือ CE ขออภัยถ้าเกิดว่าสาพูดชื่อผิดนะคะขออภัยเนาะ RE หรือ CE นี่แหละนะคะก็เลือกใส่ดุมน็อตนะคะสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ฝาครอบดิสสีน้ำเงินนะคะ สีแม็กคือตัดกับขอบรถ ตัดกับสีรถสวยนะสวยแล้วก็ใส่เป็นยางลายนิโตะนะคะยางลายซิ่งให้เช่นเคยนะคะขอบแม็กนะคะขนาด18นะคะ เกือบจะตกล่อง นะคะอันนี้คือ ขนาดนะคะ 3.0 นะคะ สำหรับตอนเดียวเนี่ยเรามีทั้งเครื่อง 1.9 แล้วก็ 3.0 นะคะถ้า 1.9 ก็ใช้งานบรรทุกหนักทั่วไปเลยนะคะวิ่งเข้าในเมืองนะคะออกนอกเมืองได้ปกติแต่ว่าน้ำหนักการบรรทุกเนี่ยอาจจะรองรับได้ไม่ดีเท่าเครื่อง 3,000 นะคะ 1,900 เนี่ยรองรับน้ำหนักการบรรทุกเนี่ยแบบไม่เสริมแหนบเนี่ยจะอยู่ที่ตัน 7 นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเครื่อง 3,000 เนี่ยน้ำหนักการบรรทุกเนี่ยแบบไม่เสริมแหนบจะอยู่ที่ตัน 9 นะคะส่วนถ้าเสริมแหนบนะคะเสริมแหนบ เปลี่ยนโช้คนะคะรองรับน้ำหนักการบรรทุกหนักนะคะหรือพวกดำกระบะเนี่ยได้จนถึง4ตันครึ่งนะคะซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ระบบขนส่งต่างๆก็หันมาใช้เป็นรถขนาดเล็กเพราะว่าไม่ติดเวลานะคะเวลาวิ่งไม่ติดเวลาแล้วก็สามารถทำรอบได้เร็วกว่านะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าอัตราการเร่งการแซงการทำความเร็วนั้นได้ดีกว่ารถใหญ่นั่นเองนะคะแล้วก็ภาษีต่อปีก็ถูกด้วยนะ นะคะสำหรับตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะภายในก็ตรงนี้มันจะเป็นเรืองแสงนะคะถ้ามองอย่างนี้อาจจะไม่เห็นเนาะแต่ว่าเวลาเปิดไฟเขาเรียกสตาร์ทรถนะคะสตาร์ทรถก็ ปุ่มต่างๆตรงนี้นะคะจะเป็นเรืองแสงก็สามารถต่อเขาเรียกว่า AUX ได้นะคะแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์มือถือด้วย USB นะคะแอร์แบบ3ปุ่มแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นเครื่องแบบขับ2นะคะเรามีขับ2แล้วก็มีขับ4ถ้าเป็นขับ4ก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาที่เป็น 2H 2L 4L อะไรพวกนั้นนะคะซึ่งอันนั้นก็เหมาะกับใช้งานแบบขึ้นเขาลงห้วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้กำลังในการขับเคลื่อนสูงนะคะก็จะมีไฟในเก๋งให้นะคะ ตัว มีที่บังแดดนะคะที่บังแดดไม่มีกระจกให้เนาะสำหรับตัวรุ่นตอนเดียวนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วนะคะแอร์ต่างๆนะคะช่องแอร์อันนี้ก็ปูผ้ายางเรียบร้อยแล้วนะคะสาจะไม่ขึ้นไปเพราะว่ารถเนี่ยเขาเรียกว่าพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเปื้อนนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะรถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะไม่เสริมช่วงล่างนะคะจัดมาเลยอยู่ในโปรนะคะ 23,900 บาทนะคะผ่อน 8,800 นะ84 งวดนะคะ พร้อมแม็กพร้อมยางนะคะสามารถเลือกได้ ด้านหลังนะคะก็จะมี Isuzu D-Max แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ใส่แม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีกันชนท้ายให้อันนี้ลูกค้าไม่อยากใส่กันชนท้ายเองไม่เป็นไรค่ะก็เอากลับบ้านไปนะคะมีกันชนท้ายนะคะให้เอากลับบ้านไปเนาะเผื่อแบบไป เขาเรียกว่าโอกาสวันข้างหน้านะคะอยากจะใส่กันชนท้ายขึ้นมาก็ใส่เข้าไปได้เนาะหรือมาใส่ที่โชว์รูมก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้โชว์รูมของเราก็มีบริการเขาเรียกศูนย์บริการนะคะครบวงจรอยู่แล้ว นี่ขอดูด้านหน้าหล่อๆอีกนิดนึงนะคะ สีเทาแรมโบหรือเทาโอเพกตัวใหม่ล่าสุดนะคะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะคะอีกคันหนึ่ง นี่ สำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวขอกลับกล้อง สำหรับคันนี้นะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นรุ่น4ประตู LDA นะคะหรือว่า4ประตูตัวเตี้ยนั่นเองนะคะความสูง standard นะคะก็ใช้เป็นรถครอบครัวนะคะรุ่น cab four ตัวเตี้ยเนี่ยจะมีเฉพาะ เครื่อง 1,900 นะคะไม่มี 3,000 จะไม่เหมือนกับรุ่น cab นะ cab เนี่ยจะมี 3,000 ด้วยแต่ถ้าเกิดว่า cab four 4ประตูรุ่นเตี้ยเนี่ยจะมีเฉพาะ เครื่อง 1,900 อย่างเดียวนะคะเลยมีแค่3สีนะคะแต่จะมีเป็นสีดำนะคะสีบรอนซ์แล้วก็สีขาวสำหรับตัว4ประตูนะคะ LDA คันนี้นะคะราคาเนี่ยอยู่ที่ราคาสีขาวนะคะอยู่ที่ 784,000 บาทนะคะ 784,000 บาทและพิเศษนะคะก็คือตัวโฉม 2022 มีเกียร์ออโต้เข้ามาแล้วนะคะออโต้ก็ราคา 819,000 ใช่ 819,000 บาทอันนี้เป็นราคาสีขาวนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าตัวรถ ขอกลับกล้องแบบไวๆนิดนึงนะคะทำเวลาเพราะว่ากลัวแบบไม่ได้ยินเสียงนะคะ สำหรับตัว cab four นะคะ cab four ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะโฉม 2022 นะคะ New Isuzu กระจังหน้านะคะเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็น two-tone นะคะ two-tone พร้อมกับปรับเขี้ยวเล็กๆแบบนี้นะคะลงมาสีดำนะคะแล้วก็โครเมียมตัวนี้จะเป็นดำสลับโครเมียมนะคะ ดำหรือเทาดำอ๋อเป็นเทาดำค่ะโทษทีนะคะเป็นเทาดำสลับโครเมียมนะคะเป็นเทาดำสลับโครเมียมนะคะแล้วก็ไฟหน้า bi-LED นะคะไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ multi-reflect นะคะพร้อมกับขนาดแม็กนะคะของ4ประตูเนี่ยแม็กจะอยู่ที่17นิ้วนะคะแม็กจะเป็นลายนี้เลยนะคะลาย silver หรือสีเงินนี่แหละมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มีที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเดี๋ยวดูภายในกันก่อนละกันไหนๆก็เดินมาละนะคะสำหรับภายในตัว LDA นะคะ ก็มีหน้าจอให้นะคะ ขนาด 7 นิ้วนะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นยูเรเทนก็จริง แต่ว่ามีปุ่ม multifunction ให้ฝั่งซ้ายนะคะ1ฝั่งเอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยต่างๆนะคะ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยครบครันอยู่แล้วนะคะ หน้าจอก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Android iOS นะคะ ได้หมดเลยนะคะ Wi-Fi Mirroring ได้ทุกระบบนั่นเองนะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบ3ปุ่มเรียงแถวให้แบบนี้นะคะ รุ่นนี้ที่โชว์อยู่นะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นออโต้มีแล้วนะ มีแล้วนะคะ LDA มีออโต้ให้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้มีเฉพาะรุ่น S เนาะ ตอนนี้มีให้แล้วนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ โปร่งสบายมากๆ ตัว LDA นะคะ ยังจะเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวสาเปิดให้ดูว่าเบาะผ้าจะเป็นยังไง นะคะเบาะผ้าของเขาจะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับตัวโฉม 2020 นะคะ คนละลายกันเลยนะคะ แล้วก็การเข้าเขาเรียกการเข้า ขยับการเย็บเบาะการเย็บเบาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีการปรับใหม่นะคะสำหรับตัวโฉม 2022 นะคะ New 2022 ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บขอเก็บนิดหนึ่ง แล้วก็มีปรับอะไรอีกนะคะ นอกจากปรับตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็มีปรับตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นสีเทาเข้มนะคะ สีเทาเข้มมาพร้อมกับไฟท้าย LED ให้แบบนี้นะคะ ไฟเบรกก็เป็น LED ให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังที่มาเป็นแบบ built-in กับมือจับนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเนี่ยจะเป็นแบบถอดได้นะคะสำหรับรุ่นตัวเตี้ยกันชนท้ายจะไม่ใช่เป็น built-in เหมือนตัวรุ่นยกสูงนะคะ อันนี้สามารถถอดออกได้นะคะ เป็นไง สำหรับตัวนี้ยังไม่ได้บอกเลยใช่ไหมคะสำหรับ cab 4นะคะ นอกจากวันนี้จะมีโปรโมชั่นสำหรับตัวรุ่นตอนเดียวมาให้แล้วนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับตัว cab 4มาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเป็น cab 4รุ่น LDA นะคะ เราเนี่ย จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าดาวแบบน้อยกันไปเลยนะคะ ดาวอยู่ที่ 45,000 บาทนะคะ ดาว 45,000 บาทนะคะ ตัวนี้สำหรับรุ่น LDA นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้เลยนะคะ โชว์รูมของสานะคะอีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีนะคะ อยู่ตรงเส้นบางเดื่อนะ แล้วก็ใครอยากจะมาทดลองขับหรือมา test drive นะคะ แนะนำโทรมาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เขาเรียกว่ารถบางจะมีเป็นรถบางรุ่นนะคะ ที่ให้ test drive ไม่ได้มีทุกรุ่นนะคะ ดังนั้น ถ้าใครอยากจะมา test drive แนะนำโทรเข้ามาก่อนนะ เพราะว่ามาเช็ครถเช็คคิวกันก่อนนะคะ เอาล่ะนะคะ วันนี้สาก็ขอจบนะคะการรีวิวรถนะคะไลฟ์สดวันนี้นะคะ เรียกว่าจุใจกันพอสมควรเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตอนเดียวเทาแลมโบนะคะ แล้วก็รุ่น cab 4 LDA นะคะ ที่ดาว 45,000 และเจ้าตัวตอนเดียวนะคะ ดาวอยู่ที่ 23,900 นะคะ ผ่อน 8,800 ใครสนใจโปรโมชั่นตัวไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจ saryisuzu นะคะอีซูรุ่นใหม่โปรแรงนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ได้ที่ 0936466453 นะคะ วันนี้สาก็ขอลาไปก่อนกับบรรยากาศดีๆ ยามเย็นแบบนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะดูแลสุขภาพแล้วก็ทานข้าวให้อร่อยนะ สวัสดีค่ะ